Cherprang TV
ไปแล้วพ่อตามไปแล้วอุ้ยพ่อตามไปแล้วจะปังหลบหลบหลบเร็วหนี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 โอ้โหโอ้โห เอาหนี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  หนีหนี อ๋อเจอไฟแดงค่ะนี่ไฟแดงหยุดก่อนนะ อ่ะไฟเขียวแล้วไปได้โอ้โห เอาชน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจะมารีวิวรถเข็น
จะพามารีวิวรถเข็นอะไรลูก ไหน
รถเข็นตอนเด็ก
โอ้โห รถเข็นตอนเป็นเด็กนะเหรอที่จะปังตอนเล็กๆนะเหรอ ขึ้นเองได้ไหมเนี่ยโอ้โหสภาพเยินมากเลยอะ
ยายเอาออกที่มันคันแล้วนะ
เหรออันที่มันคันน่ะออกเลยให้แล้วเหรอ อ๋อ ต้องให้พ่ออุ้มด้วยขึ้นเองไม่ได้เหรอ โอ้โห ดูสภาพ
อยากเป็นเด็ก
อยากกลับ
เป็นเด็กทารก
อ๋ออยากกลับไปเป็นเด็กอีกอันนี้เขาเรียกว่ารถหัดเดินรู้ไหมลูก ใช่ไหม เขาเรียกว่ารถหัดเดินเฌอปรางจะเอามาหัดเดินเหรอ โอ้ยอย่างเฌอปรางต้องวิ่งแล้วโอ้โหทำยังไงให้น้องๆหัดเดินยังไงนะ ยังไง โอ้โหโอ้อย่างนี้เหรอ โอ้โหแต่ขาเฌอปรางมันยาวเกินไปแล้วนะน่ะมันงอแล้วน่ะถ้าเป็นเด็กอ่ะจะเป็นขาพอดีใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ขาสั้น
อ๋อเฌอปรางขาสั้น <laughs> เฌอปรางขาสั้น อันนี้วันนี้น้องเฌอปรางมารีวิวรถหัดเดินของเด็กเฌอปรางจะกลับไปเป็นเด็กอีกใช่ไหม จ๋า
บีบแตรให้หน่อย
โอ้โหบีบแต่มีแต่ด้วยเฌอปรางทำอะไร โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้มันขับรถเลยอะใช่ไหม อ๋อมันเหมือนรถเลยนะเนาะโอ้ขับตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขับตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบีบแบบปิ้นปีนปิ้นปีนปิ้นปีนหลบหน่อยหลบหน่อยเฌอปรางจะไปแล้วหลบหน่อยค่ะหลบหน่อยค่ะโอ้โหของพ่อเป็นรถคันใหญ่โอ้โหของพ่อเป็นรถคันใหญ่เลย
ชนกันเลย
โอ้โหของพ่อเป็นรถคันใหญ่ โอ้โหชนกันเลยชนกันเลยโอ้โหเล่นรถสองคันอันนี้ของพ่อโอ้โหไปแล้วพ่อตามไปแล้วอุ้ยพ่อตามไปแล้วจะปังหลบหลบหลบแล้วหนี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 โอ้โหโอ้โห เอาหนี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  หนีหนีหนีเอาชนชนชนพ่อตามมาแล้วน่ะพ่อตามมาแล้ว เอาชน เอาชนแล้วเฌอปรางไปหนีเร็ววันนี้มีรถสองคันเลยรถเก้าอี้กับรถหัดเดิน อ้าวเฌอปราง หนี โอ้ เฌอปรางขับมาชนพ่อโอ้โห
ถอยไปหน่อยออกไม่ได้ถอยไปหน่อย
มีรถสองคัน อ่ะถอยหน่อยค่ะโอ้โห
อุ้ยลุงอย่างแรง
อย่างแรงอ่ะเฌอปราง
แต่สตาร์ทรถก่อนนะ
โอเคสตาร์ทรถ
มันไม่ติด
ฮะ
รถมันไม่ติด
อ้าวรถสตาร์ทไม่ติดทำยังไงอ่ะ ฮะ ทำยังไงรถสตาร์ทไม่ติด
ติดอยู่
อ๋อติดอยู่ <laughs> เอามองกระจกด้วยพ่อ <laughs> มีมองกระจกด้วยไหนกระจก <laughs>
พร้อมหรือยัง
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
โอเคไปได้
ระวังติดไฟแดงนะลูก
แม่หยุด
อ๋อเจอไฟแดงค่ะนี่ไฟแดงหยุดก่อนนะ อ่ะไฟเขียวแล้วไปได้โอ้โห
เอา
เอาชน <laughs> ชนแล้วรถชนแล้วต้องโทรเรียกตำรวจนะเนี่ยหรือโทรเรียกประกันดี <laughs> อะยังไงต่อคะแล้วยังไงต่อ บืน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 
แม่จะเป็นเด็ก
แม่เฌอปรางจะเป็นเด็กเด็กน้อยหิวข้าวหรือยังคะ หิวข้าวหรือยัง เอา <laughs> เฌอปรางข้าวมาแล้วลูกข้าวมาแล้วทำเหมือนตอนเป็นเด็กนะ
เป็นเด็กเนี่ย
อ๋อ
รถคันนี้ เฌอปรางจะนั่งรถอันนี้แล้วก็ปังก็กินข้าวเขาก็แม่ก็จะป้อนข้าวเฌอปราง่
ใช่ ใช ใช่หัดเดิน
ต้องเอาวางไว้ตรงนี้ด้วยโอเค จะกินเองแม่ดู
หัดเดินแล้วก็หัดกินข้าว เพื่อนๆดูนะนี่เฌอปรางตอนเล็กๆเฌอปรางก็จะกินข้าวในรถหัดเดินด้วยใช่ไหม โอเคค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าแอดแอดต้องเอาช้อนใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆต้องใช้ช้อนนะคะเด็กๆห้ามยกอย่างนี้นะคะ
โอเคเฌอปรางก็กินข้าวไปแล้วก็เล่นรถไปนะคะโอเคค่ะ นี่ก็มาให้พ่อป้อนใช่ไหมให้พ่อป้อนอีกรอบนึงอะพ่อป้อนหน่อย พ่อป้อนข้าวหน่อยโอ้โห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 เอาเอาเอา เอาเอาเอา
เฮ้ยนี่มันแก้ม เฮ้ยนี่มันจมูก เฮ้ยนี่มันคาง
เอาจะได้กินกันไหมเนี่ย โอ
เฮ้ยปากถูกแล้้ว
ให้พ่อป้อนข้าว เฌอปรางจะเป็นเด็กเหรอฮะจะเป็นเด็กเหรอลูกเอาหันไปพูดกับใครน่ะแม่อยู่ทางนี้ เฌอปรางแม่อยู่ทางนี้ อ้าวเฌอปรางหายทำไมเห็นแต่ผม หน้าเฌอปรางหายไปไหนอ่ะ อ้าวเฌอปราง อ้าวเฌอปรางไม่ยอมหันมา เติมพลังเติมพลังเติมพลังอีกคำหนึ่ง นี่ตอนเป็นเด็กๆนะก็จะกินยากข้าวอ่ะเด็กๆก็จะกินยากต้องเล่นไปด้วยกินไปด้วยตอนนี้เฌอปรางมาทำเหมือนตอนที่เฌอปรางเล็กๆใช่ไหม
โอ้โห แค่นิดหนึ่งอ่ะ
ก็นิดนึงอ่ะ เคี้ยวข้าวหมดหรือยังคะ หมดแล้วโอเคค่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ้ำ อ้ำ โอเคเลยอ่ะโอเคเลยตอนเป็นเด็กๆ ก็มีเด็กบางคนเนาะก็กินข้าวยากนิดนึงก็ต้องให้เล่นรถเล่นอะไรไปถึงจะป้อนข้าวได้ใช่ไหมพ่อเนาะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวทำหน้าจิ้งหรีดให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไหนทำหน้าจิ้งเหลน
ว่าจะฟังเห็นจิ้งหรีดทำหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไป บึนบึนไปโอเคมารีวิวแค่นี้แหละเนาะ เนาะ
มาย้อนยุค
เอาที่ฉันไม่ มันจะถ่ายปลาตอนเป็นเด็ก
เอาก็นี่ไงตอนเป็นเด็กไงนี่นั่งรถเนี่ย
เด็กหัดเดินไง
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่มาบอกให้เพื่อนๆดูว่าตอนปางเป็นเด็กเนี่ยนะปางมีรถคันนี้ด้วยนะ
ใช่เฌอปรางมีรถคันนี้ด้วยอันนี้เป็นรถของเฌอปรางตอนเล็กๆที่เฌอปรางหัดเดินเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางก็มารีวิวรถหัดเดินของเด็กนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> หน้าจิ้งเหลน ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ